ตึกแดงเมนกับตาแล้วเนาะจ้า ประมาณนั้น สวยงามอลังการเนาะ มาเบิ่งย่างคืนแบบเจริญหูเจริญตา <laughs> คึกคืนเนาะ กราบทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะจ้าวันนี้ก็มาพบกับน้องคือเก่าเนาะทางช่องดาด้า channel วันนี้ทุกคนน้องดาจะพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศเอ่อหรือว่ามาเลาะเนาะอัปเดตสวนจตุจักรล่าสุดเนาะจ้าทุกคนว่าจะเป็นแบบใดเนาะเดี๋ยวน้องดาสิพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศเนาะจ้า วันนี้ มาเดินเล่นอยู่สวนจตุจักรเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่า วันนี้เมื่อวานนี้น้องดาบ่ได้ลงคลิปเนาะทุกคนเพราะว่าน้องดาล้างเครื่อง คลิปหายหมดเลยเนาะ น้องดาขอโทษเนาะ ไปกันเลยเนาะจ้าทุกคนมื้อนี้เนาะเดี๋ยวอัปเดตตัวใหม่เนาะ ไปรอกันเลยจ้าไป บรรยากาศเนาะวันนี้มารอสวน ไปแล้วทุกคนน้องดาก็ยืนอยู่หน้าประตูสามเนาะจ้า แล้วน้องดาสิพาท่านผู้ชมมาเลาะตลาด นัดจตุจักรเนาะจ้าทุกคนจตุจักรเนาะ บรรยากาศล่าสุดเนาะค่ะทุกคน ยังคึกคืนคือเก่าเนาะน้องดาวบ่ได้มาดนแล้วเนาะจ้า เนาะเสื้อผ้าหน้าแพรก็งามเนาะมีหลายแบบเนาะทุกคนเนาะบ่ซ้ำกันเลยเนาะ มาแต่ละเทื่อก็สิบ่คือเก่าเนาะ เดี๋ยวเนาะท่านผู้ชมเสื้อมีแต่ตัวงามๆเนาะ ราคาก็ถูกเนาะบ่แพงเนาะทุกคนราคาพอ พอใจนะ นี่เนาะจ้ะทุกคน บรรยากาศเนาะ ทั้งคนทั้งรถเนาะ มาทุกคนเสื้อผ้าหลายหลายเนาะมีหลายแบบเนาะจ้ะเนาะ แล้วเพิ่นก็เฮ็ดถนนคนเดินนำเนาะทุกคนเนาะเดินสิได้เดินสะดวกสบายเนาะ เสื้อผ้าออกมาแบบใหม่ตลอดเนาะงามๆทุกคน เนาะ นี่เนาะทุกคนเนาะเสื้อผ้าแบบทันสมัยตลอดเนาะ เร่ คนก็ยังคึกคืนคือเก่าเนาะแต่มื้อนี้เพิ่นมีงานอยู่ข้าง ตึกแดงเนาะเดี๋ยวน้องดาวสิพาท่านผู้ชมไปชมเนาะว่างานหยังเนาะจ้ะทุกคน นี่น้องดาก็ได้ถ่ายบรรยากาศในสวนเล็กน้อยให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ คนก็จะหลายแน่เนาะทุกคน เดี๋ยวเราทุกคนร้านนี้ก็จะเป็นเอ่อแปดสิบบาทหาสองร้อยห้าสิบเนาะจ้ะทุกคนเนาะ มันก็มีหลายราคาเนาะ เสื้อผ้าหลายเนาะแต่งามๆ จะเป็นเครื่อง สำอาง ฝั่งนั้นก็จะเป็นร้านไอศกรีมเนาะ ร้านน้ำเนาะ วันนี้เพิ่นก็จะมีร้านยาหอมนำเนาะทุกคนร้านสมุนไพรเนาะ อยู่กลางสวนเลยนะ
ฉันอยากได้ของไทยที่มันเป็น
<laughs> ร้านนี้ก็จะเป็นเสื้ออัน มาเมืองไทยต้องมีเนาะทุกคนเนาะต้องได้ใส่เนาะเป็นลายช้าง ก็ว่าได้เนาะผ้าแบบผ้าผ้าฝ้ายเนาะ ฝรั่งมาเพิ่นมักเนาะ ตัวละแปดสิบบาทตัวละร้อยเนาะร้อยห้าสิบเนาะทุกคน ผ้าเพิ่นก็ดีเนาะ แม่เนาะจ้ะทุกคน บรรยากาศโดยรวมเนาะ บรรยากาศยังคึกคืนคือเก่าเนาะการขายของเนาะ จะเป็นก็จะขายต้นไม้นำเนาะทุกคน เสื้อผ้ามีแต่งามๆเนาะวัยรุ่นแบบส่วนหลายจะเป็นวัยรุ่นเดินเนาะทุกคน เนาะจ้ะคนเนาะร้านเสื้อเนาะ มีแต่ตัวงามๆเนาะทุกคน เป็นน้องดาพามาช็อปอยู่สวนจตุจักรเนาะจ้ะทุกคนเนาะ คนก็จะหลายเนาะ นี่ก็จะออกสไตล์เมืองนอกเนาะ เอาวัยรุ่นวัยรุ่นลุยๆเนาะ บางเด้อทุกคนร้านนี้คนหลายหลายเนาะ เนาะวัยรุ่นจะหลายเนาะ หลายหลาย จัดร้านงามเนาะ แล้วทุกคนเกินขายเนาะงามงามเนาะ เนาะทุกคน บรรยากาศกลางคืนเนาะ เลยก็จะทุ่มกว่าเนาะที่น้องดามาเดินเนาะทุกคน นี่ก็จะเป็นลานนวดเนาะอยู่สวนเนาะ ป๊าดอลังการเนาะ ก็จะมีพนักงาน ตึกแดงป้าไฟแสงสีงามเนาะ แล้วเนาะทุกคนน้องดาก็ เพิ่งมาเนาะน้องดาปกติบ่ค่อยมาเนาะบ่ค่อยมาฝั่งนี้จักเทื่อเนาะทุกคนเนาะ แล้วน้องดาสิข้าม ไปฝั่งนั้นเนาะ เนาะทุกคน บรรยากาศยามค่ำคืนก็จะประมาณนี้เนาะน้องดาบ่เคยมาจักเทื่อเนาะตึกแดงเดี๋ยวน้องดาสิข้ามไปฝั่งตึกแดงเบิ่งเนาะว่าบรรยากาศเป็นแบบใดเนาะเดี๋ยวน้องดาวสิพาไปเบิ่ง เอ่อหน้านะหน้าตึกเนาะน้องดาวบ่ขึ้นดอกมัน ตึกแดงมาเห็นกับตาแล้วเนาะจ้า ประมาณนั้น สวยงามอลังการเนาะ มาเบิ่งยามคืนแบบเจริญหูเจริญตา <laughs> คึกคืนเนาะ เนี่ยเนาะจ้าเนาะน้องดาว ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ของตึก คนก็จะหลายอะเนาะ คึกคืนเนาะ มื้อนี้ก็พาท่านผู้ชมมาเดินชมบรรยากาศแบบแถวไกลๆเนาะไปบ่ไกลเนาะมื้อนี้เนาะทุกคน ชมบรรยากาศในสวนจตุจักรเล็กน้อยเนาะ แล้วก็ข้ามมาฝั่งตึกแดงเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศล่าสุด เราจะทุกคนทางเข้าตึกเพิ่นกันเนาะ บางร้านเพิ่นก็เริ่มปิดเนาะสองทุ่มกว่าเนาะ บางร้านเพิ่นก็ยังขายอยู่เนาะทุกคนแต่ว่า งามไฟแสงสีเนาะไฟแสงสีงามๆทุกคน นะ งามเนาะ เดี๋ยวเราจะทุกคน เห็นแต่เนาะเห็นแต่ในนี้นะเขาเว้าเนาะว่าตึกแดงตึกแดงเนาะน้องดาก็บ่เคยมาจักเทื่อเนาะทุกคนมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาเนาะบรรยากาศล่าสุดเนาะถ้าน้องดามีเวลาหลายเดี๋ยวน้องดาสิพาขึ้นไปเที่ยวอยู่ตึกเนาะแต่มื้อนี้บ่ <laughs> บ่ได้ขึ้นเนาะจ้ะทุกคนเนาะเพราะว่ามันก็สิดึกแล้วเนาะสองทุ่มกว่าแล้วเนาะ ต้นมื้อนี้น้องดาก็พาท่านผู้ชมมาย่างอยู่สวนจตุจักรเนาะอีกฝั่งตรงข้ามน้องดาเนาะแล้วน้องดาก็เดินมาเอ่อตึกแดงเล็กน้อยเนาะมาชมบรรยากาศเล็กน้อยเนาะแบบคนก็หลายเนาะมายามใดก็ครึกครื้นคือเก่าเนาะพี่น้องโอเคเนาะจ้าทุกคนมื้อนี้น้องดาก็พาท่านผู้ชมเลาะมาราธอนเลาะที่สวนจตุจักรเนาะแบบม่วนเนาะทุกคนเนาะน้องดาหันแบบตื่นเต้นเนาะกันแม่นเนาะแบบอยากมาเลาะเนาะเพราะว่าบ่ได้มาเฮิงแล้วเนาะทุกคนที่สวนจตุจักรเนาะมาอัปเดตล่าสุด ทุกคนน้องดาอยากจะบอกว่าเมื่อคืนนี้น้องดาน้องดาก็ไปหลายที่เนาะทุกคนไปกับน้องตะวันเนาะแบบ ไปเอ่อประตูน้ำมั่งไปเซ็นเซ็นทรัลเวิลด์มั่งเนาะไปพ้ออ่ะพอดีไปพ้อดาราเพิ่นเนาะแบบน้องดาก็ตื่นเต้นแฮงๆทุกคนแบบว่าตั้งใจว่าเฮ้ยแบบสิได้ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำเนาะแบบบัดนี้มันเครื่องมันเต็มเนาะทุกคนน้องดาก็เลยไปล้างเครื่องบ่คิดเลยว่าคลิปคลิปสิหายไปเลยเนาะน้องดาเสียใจแฮงเลยทุกคนบ่มีหยังเนาะเดี๋ยวน้องดามีโอกาสน้องดาไปใหม่เนาะสู้ใหม่ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องดาด้วยนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดาเนาะในคลิปต่อไปนะจ๊ะทุกคนวันนี้ดาเข้ากาวเข้ามาสบายดีและสวัสดีค่ะบ๊ายบายทุกคนพ้อกันคลิปหน้าด้วยจ้า